ดดีีดกับพี่คำรน,น,น,นตอนร่วมแรงร่วมใจเพื่อให้เกษตรกรไทยพ้นภัยโรครมพิสกินสกลนครเด้อสิบอกไทยยังไงยังไงเราก็เอาอยู่ดวงใจมอบ ปีกรมปรศุสัตว์จะจัดโครงการสัตวแพทย์พระราชทานในพระาราชดำร,ริพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้กับเกษตรกร,กรที่เลี้ยงสัตว์ในทุกจังหวัดปีนี้ก็เช่นกันที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครจัดงานนี้เพื่อเกษตรกร,กรให้เข้าใจเรื่องการปรศุสัตว์มากขึ้นแต่เน้นหนักไปที่โรครังปีสกินที่เกิดกับ,บวัวควายไม่แพ้โควิดก็คือลังปีสกินระบาดในโคกระบือสกลนครพันกว่าตัวเสียชีวิตไปแล้วต้องรีบป้องกันร,รักษาระดมให้ความช่วยเหลือให้พี่น้องเกษตรกรสามารถจะ วิกฤตที่เจอวัคซีนที่สั่งมายังไม่เพียงพอเราสามารถระงับยับยั้งเอาอยู่ยอดสัตว์เสียชีวิตลดลงเป็นอย่างมากทักไม่ได้การร่วมมือช่วยเเกษตรกรน่าจะเอาไม่อยู่แต่วันนี้เราเอาอยู่ปีนี้มหาวิทยาลัยราชมงคลสกลนครคิดค้นน้ำยาสมุนไพรแจกชาวบ้านเอาไปทาวัวควายรักษาโรคตำรับยาแพทย์แผนไทยเป็นยาสำหรับคนแอปพลายมาใช้ในสัตว์ยารักษาแผลลำปีสกินตัวยาสมุนไพรสี่ชนิดพ่นหรือว่า ถาทาแผล3เวลาเช้าเที่ยงเย็นแผลจะหายไปใน2 4ถึงวันขณะที่ภาคเอกชนได้นำหลอดไฟสีส้มไล่แมลงที่เป็นพาหะของโรคมาแจกจ่ายช่วยชาวบ้านแบาหีไป อยู่ไม่ได้ครับไฟก็ไล่แมลงส่วนน้ํายาแผลติดเชื้อโดนรักษาหมดไปนี่คือการร่วมมือของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครมีอะไรต้องช่วยเหลือกันร่วมมือร่วมใจเพื่อให้วงการประสุสัตว์ไทยเป็นหนึ่งในเอเชียขอรับแม่นบอแม่นสกลนครเมืองนี้แน่นอนจริงน้องที่จึงขอรอ เพื่อนพ้องได้ไปเที่ยวกันแม้ GDP เม็ดเงินจะมีน้อยนั้นแต่ความสุขสันในสะกนนั้นมันกายไม่พอขาวดีดีกับพี่คำรณอยากเห็นเกษตรกร,ร,กรทุกคนมีความหวังมีที่พึ่งซึ่งทำกันแล้วสว่างแดนดินสกลนครเดอสิบอกไทยแต่ความสุขสันในสะกนนั้น